ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการที่หนึ่งเข้าจับกุมตัวนายฮั่วโซเฮงอายุ สี่สิบแปด ปีและนางสาวซอมวีอายุ สี่สิบสี่ ปี สองสามีภรรยาชาวกัมพูชาพร้อมด้วยของกลางเป็นธนบัตรรัฐบาลไทยฉบับละ ยี่สิบ บาทจำนวน สี่ ฉบับ โดยจับกุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองรายได้ที่บ้านพักในซอยเจริญพัฒนา สิบเจ็ด แขวงบางขันเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานคร ซึ่งการจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมตรวจพบพฤติกรรมผู้ต้องหาทั้งสองรายที่มักนำเด็กชาย เอ อายุ สิบสาม ปีซึ่งเป็นบุตรชายและเด็กหญิง บี อายุ แปด ปีหลานสาวไปเร่ร่อนตระเวนขอทานภายในตลาดสุวินทวงศ์ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวัน ตำรวจจึงได้นำกำลังไปเฝ้าสังเกตพฤติกรรมอยู่นานสองสัปดาห์ จนเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมผู้ต้องหาได้พาเด็กทั้งสองคนขึ้นรถจักรยานยนต์ไปจอดที่บริเวณลานจอดรถหลังตลาดแล้วปล่อยให้เด็กไปนั่งขอทานที่บริเวณหน้าตลาดก่อนจะขับขี่รถจักรยานยนต์ติดตามสะกดรอยไปถึงที่พักและเข้าจับกุมตัวได้ดังกล่าว โดยจากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งคู่ยอมรับว่าได้นำลูกชายและหลานสาวมานั่งขอทานได้ระยะหนึ่งเพราะว่าคนไทยและชาวบ้านมักจะให้ความสงสารเด็กเมื่อเดินผ่านไปมาก็จะให้เงินใส่กล่องมาใช้จ่ายมีรายได้วันละสามร้อยบาทต่อคน จากนั้นก็จะนำเงินมาซื้อข้าวและจ่ายค่าเช่าบ้านประทังชีวิตไปวันๆ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงแจ้งข้อหาคู่สามีภรรยาชาวกัมพูชาว่ากระทำผิดฐานค้ามนุษย์โดยการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ โดยฝ่ายสามียังถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติมฐานเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต ส่วนเด็กๆซึ่งเป็นเหยื่อทั้งสองรายได้แจ้งเจ้าหน้าที่นักสังคมสงเคราะห์สังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เข้ามารับตัวไปดูแล
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน